วันนี้เห็นแฟนเอาเนื้อหมูกับเนื้อไก่มาสับรวมกัน สับกระเทียมให้ละเอียด จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวตราฉลากทองลงไปอีกนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แฟนชอบใช้เครื่องปรุงตราแม่ครัวมาก เพราะว่าใส่แล้วรู้สึกเหมือนมีแม่ครัวมาช่วยทำอาหารจริงๆ ช่วยทำให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้นไปอีก นี่แฟนก็กำลังจะทำเมนูไส้กรอกเยอรมัน ต้องยัดยาวๆเอาไว้ก่อน แต่พอมัดไส้กรอกเท่านั้นแหละ ทำไมมัดซะเล็กเหมือนไส้กรอกอีสานไปได้ล่ะ แฟนก็พูดขึ้นมาว่าเมนูวันนี้อยากจะให้มีความตะวันตกและตะวันออก คือหน้าตาอาหารให้เหมือนกับไส้กรอกอีสานบ้านเรา ส่วนรสชาตินั้นให้เป็นรสชาติของไส้กรอกเยอรมัน แฟนทำการปรุงน้ำซอส ใส่เครื่องปรุงตราแม่ครัวไปเลย เมนูนี้แทบไม่ต้องปรุงอะไรมาก ถ้าไม่เอาไปทอดให้กรอบก่อนมาตุ๋นให้นุ่มก็ไม่ใช่คอนเซปต์ของช่องเรา จนทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะเอาไปทอดทำไมวะนะ เมนูอร่อยรอบโลกวันนี้ก็เสร็จแล้ว มาชิมกันหน่อยสิ สีสันของอาหารวันนี้น่าทานดีมาก นี่ก็ได้ชิมแล้วเหมือนกันนะ ถ้าคะแนนเต็ม 10 เมนูนี้ให้ไปเลย 100 คะแนน
ครับ